โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม JayThee เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ Body part ที่สอง วันนี้ผมพาเพื่อนกับพี่ผมมาเล่นด้วยนะครับ จะได้ไม่หลอน มา วันนี้วันนี้เราก็ไม่ต้องกลัวนะ เรามีพระมาด้วยนะ <laughs> เฮ้ย พระมึงตามมานี่ดิ
เอาออก เอาออกได้ไหมเนี่ย
ออกมาได้ เอานะ
เล่นเกม
เอ้ยเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
โอเค
เอ้ยอ่านเองอ่านเอง
ภาษาไทย
ไปอ่านแล้วสัตว์
พวกมึง คิดอะไรอะไรเนี่ยพวกมึงติดหนี้พวกกู กูรู้ว่าพวกมึงใช้หนี้ให้พวกกู
ไม่ได้
ไม่ได้
ถ้างั้นพวกมึงต้อง
งั้นพวกมึงต้อง ต้องเข้าเป็นโรงพยาบาลละล้าง ที่มีข่าวลือว่ามีศพหลงเหลืออยู่ในโรงพยาบาล
กูฟังทีไร
ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป เอาศพนั้นเพราะที่นั่นมันเฮี้ยนมาก พวกมึงต้องถ่ายภาพศพนั้นมาให้กู ให้ให้พวกกูอะไรเนี่ยแต่เออ ไม่งั้นพวกมึงจะตายอะไรอะไรพวกมึงมึงอยู่ที่นี่แน่นอนเฮ้ยมันน้อยเราจะเดินผ่านที่นี่ว่ะ
ดูนะครับ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ผมอัดคลิปตอน สี่ทุ่ม เกือบห้าทุ่ม ไอ้ยี่กูฟังทีไรขนลุกเลย เอานะ เฮ้ย
ไป ตอนนี้มีอะไรพี่ทิศ
ตอน
ไหนก็ตาย
part เมื่อกี้ผมยังไม่ได้เล่นตอนแรกนะ
กูด้วย กูลืมเข้า ปิดกูด้วย
มากูไปเองกูไปเอง
ก่อนนะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยฝั่งฝั่งนี้ไปได้ไหม เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
อุ้ยล็อกว่ะ
เฮ้ยขอขอเวลาแป๊บนึง
อะไรเป็นไร
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมไหม
ฮือฮือ
เดียว
ไอพอดเพื่อน เฮ้ย ตรงนี้มีคันโยกว่ะ
เสร็จแล้วมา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 แล้ว
เออ เมื่อกี้
อ้าวไฟติดเฮ้ย
กูเปิด กูเปิด เฮ้ยเฮ้ย
ขอพี่ตรงกุญแจด้วย
เอาใครเปิดอะไรอ่ะ
อุ้ย กูเปิดประตูเนี่ย
ใครเปิดล็อกก็
ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ เมื่อ part เมื่อกี้ผมไอไม่ได้เล่นจากเริ่มแรกเลย ตอนนี้ผมเล่นจากเริ่มแรกเลยนะ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยรอกูด้วยดิ รออาตมาด้วยรออาตมาด้วยอาตมาจะมาสวดศพไง
ชิกูตกใจไฟ
ยังกด
อุ้ย
พี่เจกับโรงพยาบาลล้างแต่ไฟมันยังยังหลอดสว่าง
พี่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 เราดูห้องนี้พี่
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย ไอพอด
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะโดนอะไร
กูโดนผีเมื่อกี้สัตว์ มึงไป
ตรงไหน
มึงเก็บกุญแจดิ
ไม่มี พี่ไม่เห็น
พี่รอดูในคลิป
นี่
พี่รอดูในคลิป
ดี
พี่ พี่อยู่ตรงประตูเนี่ยพี่ไม่เห็นอะไรแต่พี่อยู่ตรงห้อง
นี่นี่
ทางเดิน
นี่ผมมีกุญแจขาว
เฮ้ยไปฝั่งนี้กันพี่พี่พี่
อุ้ย
กุญแจขาว
นี่นี่มาทางนี้ก่อน
กุญแจขาวเปิดตรงนี้มาคุณ
ไม่ไม่กูเปิดแล้วกูเปิดแล้วกุญแจขาวเนี่ย
กุญแจเขียว เอ้าแล้วมึงบอกให้กูเก็บทำไมกุญแจ
ไม่เก็บไว้เฉยๆไง อุ้ย
เอ้า ชิบหาย
ห้องนี้เปิดไม่ได้หรอ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไปไปเจเจห้องนี้ไปได้อะ
ไปไปมึงนำไปเลย
มากูนำไป ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มี เฮ้ยห้องน้ำห้องน้ำเฮ้ยเฮ้ยประตูมันเปิดได้ไหม
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเปิดได้ด้วยไอ้สัส
อุ้ย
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 ไอ้เหี้ยเสียงอะไรเมื่อกี้ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาตมาไม่กลัวผีอาตมาไม่กลัวผี
เอออัตมาไอสัตว์เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงนะอาตมา
เฮ้ยสุภาพกับหลวงพี่หน่อย
เออไปไม่ได้เออเออผมขอโทษครับหลวงพี่
เฮ้ย
โอ้
งั้นพี่ไปรอก่อนนะ
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ไปเลยไปเลยไปเลย Open the door
อุ้ย ไอ้เชี่ยมึงเปิดมึงให้สัญญาณกูด้วยดิ
พี่รอก่อน
มึงเปิดไอ้สัตว์ไม่ใช่กู
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยกุญแจเขียวกุญแจเขียวอุ้ย
เฮ้ยมีเสียงอะไร
อุ้ยอุ้ย
หาเสียงอะไรอ่ะ
ออกทางนี้ได้นะน่าจะได้นะ
ข้างหลังเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวเราไปด้าน
มาตามมาพี่ติ๊ด
เสียงเกมแม่งยังหลอนอะ ไอ้พอด
โอ้มึงจะไฟตับดีตีดับดับไอ้เหี้ยใครไม่จ่ายค่าไฟวะ
เปิดดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงอะ
เชี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดินตามกูเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูจะตกใจยิงมานี่มานี่
เชี่ยนึกว่า
อีมาดิไอ้พอด
นึกว่านึกว่าแมงมุมแล้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้วิ่งไปหลบเลยไอ้สัตว์
มึงเปิดดิมึงเปิดดิมึงเปิดดิมึงเปิด
นึกว่าแมงมุมแล้วเมื่อกี้
เอฟ บี ไอ open the door
ทำไม
เออกูจำได้เมื่อกี้
ไอ้เกม เดี๋ยว
เชี่ยเมื่อกี้กูตกใจจริงเลยไอ้สัตว์เมื่อกี้อยู่ดีวิ่งมาไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้กูจำได้มีกุญแจ
กูนึกว่าจะกอดกูซะแล้ว
ไอ้พอดมานี่ไอ้สัตว์ กูจำได้
อะไรอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ยตรงนี้มีกุญแจน้ำตาลเนี่ย มึงเดินเข้าไปดิ
แล้วทำไมต้องเป็นกู
เอามึงเป็นพระไง เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
ไหนกุญแจน้ำตาลมึงอะ
แน่น่ะน่ะ
มันจะมีอะไรบ้าง
ไม่มีอ่ะกูเปิดก็ได้อ่ะคือมันล็อกว่ะอ๋ออ๋อมันมันต้องผ่านช่องลมกูจำได้ ตามมาตามมาตามมา พี่ซีนอย่าเปิดมั่วนะพี่ ผมเคยเจอ
ไอ้เชี่ยแล้วเมื่อกี้มึงหลบกูไอ้สัตว์
ที่เปิดโรงพยาบาลเนี่ย
เฮ้ยไอพอดอันนี้ห้องซ้ำหรือเปล่าวะ
นี่ไง นี่ไงช่องช่องช่องโลม
โอเคโอเคพี่เดี๋ยวผมตามไป
ขึ้นได้นะ ขึ้นได้
ไอพอดเดินอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อ๋ออ๋อพี่เปิด
กูไปก่อนเพื่อนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะบอกตรงนี้มันมีไอ Easter egg เว้ย
มีเทเลทับบี้เหรอตรงนั้นน่ะ
ไม่มีไม่ไม่ไม่ตรงตรงท่อไม่มีแต่มันจะมีตรงนี้นี่นี่นี่ข้างหน้าเรานี่ <laughs> หยุดทำไม ส่องลงไปส่องลงไปได้ยินเสียงอะไรไหม เฮ้ยคนร้องไห้นี่แหละโคตรหลอนเลย
มึงร้องหาพ่อมึงเหรอ
ไอพอดมึงดูมึงดูช่องลมด้านใต้
กูเห็นแล้วไอ้สัตว์มึงร้องหาพ่อมึงเหรอฮะ
ไป
ที่เราได้ยินเสียงอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ยินเสียง
เซ็นเซอร์ยับเลยครับ
อุ้ย ไอสัตว์ไอ้คิดดุ้ง
เฮ้ย
ไอ้ดุ้งดุ้งโอ้เกือบเกือบ ไอ้เหี้ยขายไอ้กูกูเตะเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้ไม่รู้กูดุ้งไปเตะเหี้ยอะไรอะ
อะไร มึงตกไงไอ้สัตว์
นี่พี่ลงไปแล้วพี่พี่ลงแล้วนะพี่ผม
ไม่ไม่ไม่ขากูนี่
มาลงมาลงมานี่มันทะลุตรงนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เขานั่งอยู่ไหนอ่ะ
กูเตะหมอนเลย
เมื่อกี้เขานั่งอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ย เออเออกูบอกเลยนี่ ห้องนี้แหละนี่นี่ แต่ว่ามันอุ้ย
ไปไหนแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวร้องไห้ยังอยู่อยู่เลย
ไม่มีไม่มีไม่มี ร้องไห้เฉยไม่มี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 กูจำได้
เฮ้ย
เนี่ยกุญแจเหลืองเนี่ย
แจ๊
วันนี้เราจะมาไข
ไปเก็บมา
กุญแจสีแดงกันนะครับเออ
แจ๊เหลืองนะ แจ๊
เหลืองไขตรงนี้เหลืองไขตรงนี้ตามมาเลยตามมาเลย
มึงจะอ้อมทำไม
อ๋อทางนั้นมันเปิดไม่ได้มึงเปิดดูดิเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เฮ้ย
คิดไงการเดินกลับไปแล้วเจอวะไม่เดินกอดวิ่งกอดมึงก็ได้นะ
ไม่มีกูจำได้ไม่มีกูจำได้ไม่ไม่มี
สัตว์แล้วกูเป็นพระเอากูเหี้ยอะไรเนี่ยผีต้องกลัวกู
เออพระมึงต้องนำไปดิ
เอาแล้วมึงเป็นตากล้องอ่ะมึงก็ต้องนำไปดิ
ตากล้องต้องอยู่ข้างหลังไง
เจอกุญแจก่อนเจอกุญแจเจอกุญแจหน่อยเจอ
โอเคไอพอดไปเปิดประตูข้างหน้าเลย
เอฟบีไอ
มึงไปเปิดประตูข้างหน้าเลย
เป็นเดอะดอ
เปิดดิ
เฮ้ยพ่อไงสัตว์
เป็นไงเป็นไงมึง
สัตว์อย่าให้กูเจอศพมึงนะไอ้เหี้ยกูเทียนลนเลย
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ นี่ดีดีนะผมจำทางได้อยู่นี่นี่นี่ไอพอด อุ้ยไอเชี่ยเปิดเอง ไปไปเก็บกุญแจน้ำเงินพี่ที่ไปเก็บไปเก็บดิเลี้ยวขวา เออไปเก็บดิไปเก็บดิกุญแจน้ำเงินนะ
จะเข้าไปทำไมเยอะจังวะ เต็มหน้าจอว่าแล้วไอ้สัตว์โดนอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้พี่ก้มหน้าพี่ก้มหน้าเดินไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แล้ว
โอ้พี่ซีเกิน พี่ซีเก็บมาแล้วไปเปิดเปิดเปิดในห้อง
ก็แค่เงาดำๆหน้าไม่เป็นไรหรอก
เออพี่ซีมานี่ ผมอยู่ข้างหลังพี่เนี่ย
กุญแจ
นี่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 
น้ำมันกุญแจสีแดง
อุ้ยเชี่ยหมาเห่า เฮ้ยเชี่ยหมาบ้านกูเห่า เสียบกุญแจ
อยู่ข้าวเปล่า
ไม่รู้
เดี๋ยวเก็บเองไอ้นี่เดี๋ยวกูเก็บเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกว่านึกว่าห้องเก็บศพที่ไหน
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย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 ลนคางแม่งเลย
ไอพอดตัวอะไรนะ อุ้ยไอพอด
เอ้ยเอ้ยลนคางอยู่ไหนไอ้สัตว์กูอาตมากูไม่กลัวเว้ยไอ้สัตว์
หน้าประตูไอพอดหน้าประตู
ไหนไม่มี ไปแล้ว
เออว่ะ
ไปไหนต่อ
กุญแจแดงกุญแจแดง เฮ้ยหมามึงอย่าเห่าดิกูหลอน ไม่อัดอัดคลิปจะห้าทุ่มแล้วเนี่ย มา part นี้เราต้องเคลียร์ด่านให้ได้นะ เมื่อกี้ผมเล่นถึงตรงนี้แหละ
ไม่มีการตายคือคือคือเรามันทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันจำสแกนเฉยใช่ไหม
อ่าประตูนี้เปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยพามึงนำไปดิ
เอ้าแล้วทำไมต้องกู
เออ
มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีไม่มี ผมผมจำผมไม่รู้ผมเล่นถึงตรงนี้แหละ เออ ทีนี้ก็ ไม่มีใครรู้อะอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะ
เอากุญแจเดี๋ยวเปิดเอง
จองหน้าอะไรจองนี่ไงห้องเก็บศพ
อุ้ย
นี่ตู้ไหนตู้ไหนดีตู้ไหนดีตู้นี้ไหมนี่
อุ้ยศพ
นี่นี่คอนโดคอนโดนี่นี่นี่อะไรนี่กล้อง
อ๋ออ๋อนี่ไงที่มันให้ถ่ายภาพ เอาหุ้ย เอาศพหาย
ไม่ใช่สูบ
ไม่เมื่อกี้ศพอยู่นี่
คุณตะกูทำไมไม่เห็นนะ
น้องพี่ซีดศพอยู่นี่
มันเป็นภาพเนี่ยมันเป็นภาพผมไม่เนี่ย
อุ้ยยังไงยังไง ไอพอด
นู่นนี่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 
นี่ไง
อุ้ยอุ้ยเสียงเหี้ยอะไร
อ้าว
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เอาหาย
อุ้ย
เอาผีบังตาเอาผีบังตาเออ
อ้าวกูจบแล้ว อ้าวกูจบแล้ว
อ๋อ
พี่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 
อ๋อ เออ
ไม่เสียง
ก็
ไม่เสียงเดิน
สำหรับคลิปนี้ผมก็จบไปเพียงเท่านี้นะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
อ้าวพี่ชายกูยังไม่ออกมาเลย
<laughs> เออได้ไงได้ไงครบแล้วเออ
ออกมาแล้ว
ส่วนอยากให้ผมเล่นแบบอะไรทิ้งเอคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้นะ ถ้าผมมีโอกาสไปเล่นนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียง